ว่าสิได้โชคว่าพอจะมานำเพิ่นว่าค่ะ ข้อเข็งไม่หายว่ามีแล้วลูก แล้วถามหาโชคหาลาภจะได้เร็วๆ นี้ ไม่นานเกินรอ สำหรับคนป่วยออดๆ และแอดๆ เออ มาเลย บ่ได้มางากเลย บ่ได้ขี่เครื่องบินมาเลยลืม
ครับ
เออ พอนั่งโจโก้เรื่องนี้นะ นั่งเบิ่งลูกเบิ่งหลานรำปาดเขามาคือรำงาม
ครับ ดีใจบ่ปู่ ลูกหลานมาหลาย
ใส่ชุดเขียวหนุ่งๆ บ่ดีใจจังได๋ บ่มาบ่ได้เลย พอนำเอิ้นฮอดบ้าน
ครับ โอ้ ครับ
เนาะ
ครับ
นิมนต์ปู่ตาปู่ชีพระขาว ปู่ภูมิ ปู่บุญคุณ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่องมารับขันนิมนต์ลูกหลาน เออ อยากเว้า อยากคิด อยากถามนำอีพ่อนั่นน่ะ เออ อีพ่อพาเฮ็ดหยังก็อยากคิดอยากถามผัดป่านะลูกเนาะ เออ ในเมื่อได้มาวันนี้ อ้าว เดี๋ยวพ่อรับขันก่อน ว่าไงลูกมา เอาอีหยังมาเลยลูก เออ ของอีหลานางชมพู่ลูกว่ะ คือว่าชมพู่
จ้า
แล้วก็มีงูทอง
จ้า
เอาอะไรมาถวายลูก
ต้นกระ
โอ้ ถวายปัจจุปัจจัยต้นกระพึกมางามไปหน้าใช่ไหม อ๋อ ว่ามันถือได้ต้นมะขามไงบ่เนาะ ถือว่าได้แก่ใช้รถทิพย์หล่อมาก
สาธุ
เยี่ยมเยี่ยม
ครับ
เพิ่นถือได้แก่ใช้รถทิพย์หล่อว่าค่ะ
โอ้
เอารถยืมแก่ได้บ่ โอ้ รถยืมถือว่าหักเลย เอาจังซี่ เอาจังซี่ เดี๋ยวพ่อสิหารถให้เด้อ
ครับ
เออ อ่ะ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน อายุวรรณะสุขะพละ ให้เจริญเจริญนะลูกนะ ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมาด้วยบุญบารมีที่เคยสะสมสร้างบุญมา ให้ห่างมีวิ่งได้ ให้ได้ทุกงวด ทุกงวด ทุกงวด งวดหน้าพ่อขออันนึงได้บ่
ได้อยู่จ้ะ
เออ ขอได้อยู่แม่นบ่ลูก พ่อจะดูให้ ขอเข่งเงินหายบ่มี ขออันนึง ขอต้นกล้วยงามๆ
จ้า
ต้นบักกล้วย มีหน่วยพร้อมได้บ่ลูก
จ้า
เอาบักกล้วยซุมมีเขี้ยพร้อมเลย เขี้ยมีเก้าหวีนะมะ
จ้า
เอาบักกล้วยเก้าหวีแล้วลูกเด้อ นับเบิ่ง
จ้า
เอาต้นบักกล้วยมาต้นหนึ่งแล้วก็ต้องให้มีบักกล้วยเก้าหวี มันจะได้เป็นสิริมงคลนะลูกนะ มีบักกล้วยพร้อม เออ บักกล้วยเก้าหวีแล้วลูกเด้อ
ครับผม
เก้าหวี เอาเก้าเท่านั้นไปพอว่ากัน คือจังได้กล้วยเก้าหวี เอาจังคือ เอาให้มันสุกจักสองหวีได้บ่ กล้วยเก้าหวีสุกอยู่สอง เหลือเท่าไหร่
เหลือเจ็ด
มีกล้วยอยู่เก้าหวี แต่ว่าให้มันสุกสองเนาะ อันบ่สุกมีเจ็ดนะลูกนะ เหลือเจ็ดหวีเด้อ ดึง
ครับผม
คือแต่ละหน้าแล้ว
เก้าเจ็ดบ่ปู่
เอาให้อีนางชมพู่จัดมา จัดมาได้ไหม โอเคไหม สัญญาใจเก้าเจ็ดนะ พ่อจะให้สัญญาใจเก้าเจ็ด
297
297
นะ ป้าคือหูกะ
ให้ลูกพ้นทุกข์นี่เด้อ
คือฉลาดเนาะ อีนั่นว่ะ มาปองแต่เขาใช้กินปลานะเนี่ย กินปลาจะได้สมองดี เห็นบ่ลูกหลานพอเริ่มหัวดีแล้วนะ แต่กินมันจะค่อยปื๊บๆ เดี๋ยวนี้เริ่มฉลาดขึ้นยังวะ เริ่มเรียนเก่งแล้วลูกนะ เพราะฉะนั้น ต้องสัญญาใจกับพ่อ เขียนชื่อลงไปในไห สัญญาใจ 97 97 นะลูกนะ สัญญาใจ 97 นะลูกเด้อ
แม่เขียนแล้ว
เขียนแล้ว
90
790
เขียนใหม่บ่ปู่
97 สัญญาใจ 97 นะลูกนะ เออ ถึงมีโชคมีหมานบ่พอมือ ใหญ่กว่าเก่า ต้นยาวกว่าเก่า มาคือต้นใหญ่บาดนี้
สาธุ สิได้ต้นใหญ่มาบ่ปู่
ได้ใหญ่กว่าเก่าแล้ว แล้วได้มา ไม่เชื่อใครอยู่ สัญญาใจกันเลย 97 เอาจังคืองวด คันบ่ถืกเด้อ พ่อให้ประหารหัวเลย ประหารหัวบักเขือเออ
ประหารหัวใส่อยากเป็นบ่ปู่
ประหารหัวบักเขือเออ เสียบประจานเลย
เสียบประจานเลย
ตัดคอเสียบประจาน ไอ้พ่อเฮ็ดสัญญา 97 เอาหัวบักเขือเออเป็นประกัน ตัดหัวประจานเลย แต่ว่าคันออก 97 ไม่ได้ประจานนะ
ครับผม
ตั้งอยู่บาคือเก่าเนาะ
ครับ
ครับ
โอเคนะลูกเนาะ เออ คือได้โชคไงนะลูกเด้อ จะมีโชคลาภโชคใหญ่ พ่อก็เลยขอต้นกล้วย กล้วยมีเก้าหวี กล้วยมีเก้าหวี ให้สุกสอง บ่สุกเจ็ดเด้อลูกเด้อ บ่สุกเจ็ด
อันนี้พ่อเอาพัดมาถวาย
ป้า มือหอมใบพัด ปาโทษ ปาโทษ มันงามแท้ แค่จังถือว่า โอ้ย เออ สมัยเก่าน่ะ เอาไม้เด้อ เอาไม้สานเนาะเนาะ เออ นั่งอยู่เถียงไฮ่เถียงนา บ่มีหยังเฮ็ด ไปนั่งสานตาตา สานเขิงไปจัง สานพัดจังซี่เลย ยืมบ่มีพัดลมคือสมัยใหม่เด้อ เฮ็ดจังซี่แล้วยามฮ้อนยามนอน ลูกหลานนอน เบื่อย่านยุงกัด ย่านแมงวันมาขี้ใส่บาตร
พัดงามเด้ปู่
งามแล้วเนาะมึงเนาะ สร้างเฮ็ดเป็นเนาะ
ครับผม
แต่กี้น่ะ มีแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดได้ คู่มื้อสมัยใหม่ เขาเฮ็ดได้หมดเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันหมดสมัยยังไม่อีก ป๊าด งามๆ คือบ่ได้นอนเบิ่งบ่งามบาดเนาะ ถ้าอ่อน
ครับ
ถ้าอ่อนได้ยืมมึงดู
ครับ
มึงอีแม่งเราอะเก็บไว้อย่าให้คนไปยืมของพอแล้วมาเสียหัก มันแฮงหาซื้อยาก
ก็เป่าหัวให้แน่ ลูกไฟมัน
เออ อ่ะ พ่อสิเป่าให้เด้อลูกเด้อ อันเป็นอยู่ในร่างกายให้ช่วงให้เซาเด้อลูกเด้อ อายุวรรณะสุขะพละให้เจริญเจริญ ทำมาค้าขึ้น เฮ็ดหยังบ่สมพอได้ก็ให้ได้ เฮ็ดหยังบ่สมพอรวยก็ให้รวยด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวเด้อลูกเด้อ ฮะ หัวอีนางหล่าคือมีเก้าเกล็ด
มีเก้าเกล็ด อ๋อ ครับผม
เป่าไปเป่ามามีเลขเก้าเกล็ด บ่เชื่อเปิดเบิ่งเด้อ
เป่าไปเป่ามามีเลขเก้าเกล็ดติปู่
มาเปิดแล้วทางยืม
ครับ
น่าสงสัยเนาะ
ครับ
บ่เชื่อพากันไปขี่เบิ่งเด้อ ลงไป
ครับผม
ไปขี่เบิ่งนำแผง
ครับ
ไม่หลายแผงก็เลยบ่เชื่อเอง
ครับปู่
บ่เชื่อเอง บ่ทันหยิบอยู่เก้าเกล็ด เออ อันนี้คือว่าจังได๋
นี่จ้ะ หนูเขียนใส่อันนั้นอยู่ค่ะ
เออ เขียนไว้อยู่นั่นล่ะ เงินมันบังคือจังได๋ โอ้ย บ่เขียนเนาะ
นางประไพบุญสาลีกับ
โอ้
ปณิดาบุญสาลี อันปณิดานั่นเพิ่นเป็นออดๆ แอดๆ จ้ะ
เออ เปิดออดๆ แอดๆ บ่ช่วงบ่เซา ก็คือจังได๋ คันถืกเลข เราก็ช่วงหรอก บอกแล้วเด้อ พอสิฝากกันให้
จ้ะ
พวกป่วยใจอยู่ว่านะ แล้วพอสิบอก ว่าสิได้โชคว่าพอจะมีมากนะเพิ่นว่าค่ะ ข้อเข็มไม่หายว่ามีแล้วลูกเด้อ ถามหาโชคหาลาภจะได้เร็วๆ นี้ ไม่นานเกินรอ สำหรับคนป่วยออดๆ และแอดๆ ถ้าได้เลข พอคันได้เลข 98 เลขออดๆ แอดๆ มันสิช่วงสิเซาบ่พอคันได้เลข 98 บ่ช่วงบ่เซาคือเก่า คันได้เลข 98 ต้องได้ 97 มันจะสิเซา
ต้องได้ 97 มันบ่ปู่
แม่นบ่
ครับ
มาน่ะ ถามว่าป่วยออดๆ แอดๆ คันได้ 98 บ่เซา คันได้ 97 ช่วงว่ะ คักแน่เนาะลูกเนาะ ช่วง ว่าพอปากไปเลย
จ้า
สิเซาเจ็บเลยว่ะ ลูกแลนกุ้นๆ บ่เชื่อค่อยเบิ่ง พอดีวันที่ 1 เนาะ เลขที่ออก ว่าซั่นออกตัวแม่นี่ล่ะ แล่นว่าซั่นเซาเจ็บเลย
จ้า
เออ ไปบอก ไปบอก ว่าเป็นหยัง ช่วงเซา ช่วงเซาเนาะลูกเนาะ อันนี้คือว่าจังได๋ ออดๆ แอดๆ นำเขาว่า
ชื่อนางกัญจกร คำหอมค่ะ มากับแฟน พันศักดิ์ คำหอมค่ะ
เออ บ่ออดบ่แอดก็พอ แต่ว่าขอเลขจักห้าใบเลย คักแน่เนาะ เออ ถามว่าข้อเข็มเงินหายบ่มี ถามหาโชคหาลาภแต่ยาก
ซอยลูกซอยหลานนี่เด้อปู่
พ่อถือซอยอยู่บ่ อุกอังล่ะ
จะขายที่ขายทางอยู่
อุกอังหลายแล้ว
บ่จะเอา ฝุ่นกระชิบแล้วบอกเลขว่าท่านว่านะ บ่แม่นบอกเลข เรื่องส่วนตัว พูดนะ โอ้ คันว่า
ครับผม
ได้ขาย เดี๋ยวพ่อจัดให้นะลูกนะ ให้อธิษฐานจิต ขอพึ่งพาบารมีองค์ปู่ชีพระขาวพร้อมปู่ตาจุดธูปขึ้นเก้าดอกแล้วลูกเด้อ เออ ว่อนว่า อธิษฐานจิตถ้าลูกสำเร็จ ลูกจะมาร่วมสร้างทางพุทธศาสนานำมาคู่ว่าจังเถอะ เดี๋ยวก็สำเร็จนะลูกนะ อา พ่อสิให้ค่าน้ำมันน้ำมัน บ่มีวะลูกเนาะ เออ อยากจังได๋มาหาอีพ่อ จังได๋มาวอนเว้า อยากสัญญาใจกับเพิ่น สิได้บ่พ่อ เอาจังคือเงินก็บ่มีเนาะ เพิ่นก็ ไอ้นั่นก็ก่อนมีเงินบ่
มีค่ะ
เอามาเบิ่งดู เอามาดูสิ มีไหม เอามาค่าน้ำมัน มาดู มันหย่อแต่เงินเป็นตาหน่อย
จะหน่อย
เหลือบ่เนาะหมดเลย
อันนี้มีอยู่
ว่าง เออ อันนี้ว่างเนาะ ทู ทรี โฟร์ โฟร์ มาดึงเนี่ยคือขี้เหนียวจังเนาะ วัน ทู ทรี โฟร์ แล้วก็ไฟว์ แล้วก็ซิก แล้วก็เซเว่น
จ้ะปู่
เซเว่นคือเจ็ดเนาะ วัน ทู ทรี โฟร์ ไฟว์ ซิก เซเว่น เอาจังคือเซเว่น
นี่จ้ะปู่
เซเว่น
เอามาเบิ่งดู บัตรที่หนึ่งไม่ตัวใด พ่อเข้าโค้งให้อีนางหลับไปต่อทุน เอาจังคือเอาใบหนึ่งน่ะ เอาใบหนึ่งแล้วลูกเด้อ
จ้ะ
ให้อีนางหลานี่ไปต่อทุนต่อห้องแล้วลูกเด้อ ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานได้กลับมากินมาทานให้ได้หลายกว่าเก่า ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพระขาวและปู่ตา ประทานโชคลาภเป๊ะ เป๊ะ ให้ไปต่อทุนเด้อ อย่าเฮ็ดเหี่ยนะ ให้ได้นะ ให้ได้นะ นั่นน่ะ เพราะฉะนั้น เอ็งก็ก่อน
จ้าปู่
เดี๋ยวพ่อจะให้ 10 เท่า
สาธุ
โอเคเนาะ
จ้าปู่
ตกลง
เป็นจังไดปู่ เรื่องลูกชายที่เสียชีวิตเป็นจังไดคะ
ไม่เป็นไร เนาะ มันคือได้บ่ มันคือได้นะ แต่ถือมีโชคเข้ามาแล้วลูกเด้อ จะได้โชคเร็วๆ นี้นะ ไม่นานเกินรอนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อจะพินิจพิจารณาให้นะลูกนะ
จ้า
ว่าเป็นนะ ของใคร มา หมดยังลูก
ของลูกมาจากราศีสไลย นางทองมีหาฤชัย
บ่
ค่ะ อายุ 62 ปี
ป้าคือเขาอายุ 62
ค่ะ
ทำไมไม่ 60 ปี เนาะ 62 ปีใช่ไหมลูก
ลูกมาขอเบิก
จะมาขอเบิกทรัพย์
เบิกทรัพย์ค่ะ
ทำยังไงจะได้เนาะ ใช่ไหมลูก
จ้า
ถามว่าเคราะห์เข็ญเวรหายบ่มี ถามหาโชคหาลาภมีหยัง แต่พ่อก็จะประทานให้นะลูกนะ
จ้า
ประทานให้ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ให้ฮ่างมีเรื่อยได้ ให้ได้กินได้ทานมันบ่ลูก
ค่ะ
มาทุกข์มายากเลย มาอุกมาอัง แต่ไม่เป็นไร มีทางออก พ่อจะช่วยนะลูกนะ
ค่ะ สาธุ
พ่อสิช่วยให้ลืมตาอ้าปากได้ เนาะ
ค่ะ
แต่มาหาพ่อแล้วบ่เป็นหยัง พ่อสิให้โชค เอาโชคไป สัญญาใจ
สัญญาใจค่ะ
97
ค่ะ สัญญาใจค่ะ
สัญญาใจ 97 แล้วลูกเด้อ
จ้า
อยู่ใต้ฮ่มบักขามคือเก่านั่นล่ะ เลขก็ได้ บ่ไปไส
อยู่ใต้ฮ่มบักขามคือเก่าแม่ปู่
แม่นอยู่แม่น
ครับ
ยิ้มแม่นยิ้ม
ครับ
สัญญาใจใต้ฮ่มบักขามคือเก่า
ครับผม
บ่เชื่อไปส่องเบิ่งในไห
ครับ
ถ้าคือว่า 97 97 ก็แล้วแต่โชคไผมันเนาะ
ครับผม
เพราะมีหน้าที่เว้าเลยล่ะ
ครับ
เพราะว่ามีหน้าที่ซื้อเนาะ พวกซื้อก็ส่องเบิ่งซะตัว เอาอีพ่อว่า สัญญาใจเขียนไว้ ทำไมเขียน 90 แต่ทำไมสัญญาใจงวดนี้ถึงว่า 97 พิจารณาดูนะลูกนะ ให้พินิจพิจารณาเบิ่งนะลูกเด้อ จะได้โชคนะลูกนะ พ่อจะช่วยเนาะ อธิษฐานจิตเอานะลูกนะ อธิษฐานจิตขอเพิ่งพาบารมี องค์ปู่ชีผ้าขาวพร้อมปู่ตาปู่ภูมินะลูกเด้อ จุดธูปขึ้นอธิษฐานเพิ่นก็รับรู้แล้ว ไม่เป็นไรเนาะ โอเคนะลูกเนาะ ดี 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 มาหาพ่อ หมดยังลูก หมดหรือยังลูก เจริญ เจริญลูก
ที่บ้านที่เรือนนี่ไม่มีอุปสรรคอะไรใช่ไหมเจ้าคะ
ถามมาอยู่บ้านอยู่บ่มีหยัง ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร อย่าคิดมาก เจริญ เจริญนะลูกนะ ไม่เป็นไรหรอก หมดแล้วใช่ไหม
ครับ
กินน้ำบักพร้าวก็เลิกยืมบอกแต่มื้อเช้าเขาจะได้กิน
ครับผม
บักพร้าวมีสวนเขาจะได้กินหน่วยนึง
ครับผม
เออ เกือบได้รับจ้างกินนะ เป็นจังบุญอยู่ด้วยนะ เขาจะได้กินนะ
ครับผม
หรือว่าบุญหลายได้นี่ได้กินน้ำบักพร้าว ครับ บักพร้าวเป็นสวนคนน่ะ
ครับผม
เขาจะได้กินหน่วยนึง เว้าจนปากเปียกปากเมียก คักแน่เนาะ ใครก็ฮ้องได้อยู่
ครับปู่
ถามพ่อได้รับจ้างกินมันหวานกระดอกกระเดืออยู่ หวานเอาสวนเก่าเลยอีนั่งมา
หวานอีกแล้วบ่ปู่มื้อนี้
จำได้ว่าเราบักพร้าวสวนไหนบ่
จำได้ปู่
หวานคักหวานแน่กันยังว่า
หวานคักหวานแน่
ถ้าพ่อมันกินยากกินท่าเนาะ มันหวานบาดใจแท้ ของแท้มันละกินยากเนาะ บาดใจแท้เนาะ เกือบได้บูชากินกันนะ
เกือบบ่ได้กินบ่ปู่
เกือบบ่ได้กินเกือบ เกือบมันเมิดมือเมิดเว้น เกือบมันได้ไปคืนเอานะว่า คันปลูกก็ชั่วสิเป็นหน่วยเนาะ
จ้า
ใครก็เขาตอนมาให้เนาะ
จ้า
โอเค ไม่เป็นไร หมดยังลูก
ครับผม
พ่อสิอวยพรให้ลูกให้หลานเด้อลูกเด้อ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา 941 นะ ให้หมานหมานนะลูกนะ 941 นะ ให้หมานหมาน เออ ให้ไปต่อทุนต่อฮ้อนเด้อ อีนางชมพู่ 941 149 คันบ่เว้ากะบ่ได้เนาะ อีพ่อ ผัดสิว่าเด้ มานั่งพ่อบ่ มาถามชอ อยู่บ่เซา ปิดท้ายรายการ หั่น เห็นว่าอีพ่อว่าใหม่ บ่ได้ว่าใหม่ ตัวเก่า ไม่ได้พูดใหม่นะ ตัวเก่านะลูกนะ เหมือนเดิม ให้ติ๊บอีนางหล่าไปซื้อๆ ให้ไปต่ออายุเนาะ ให้เป็นสิริมงคล จะได้มีโชค มีลาภ มีโชค มีหมาน แรงบันดลบันดาลจะเกิดขึ้นนะลูกนะ
สาธุ สาธุ สาธุ
เจริญ เจริญ ลูกเจริญ